สวัสดีครับ ก็มาพบกับ <coughs> มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ สำหรับภาพ Set Index นะครับ คือตอนนี้กำลังทดสอบ High เดิมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะทะลุผ่านไหมเนี่ยครับ มันก็พอมีแหละนะครับ โอกาสที่ทะลุผ่าน แต่ว่าการ break out ผ่านพวกตามแนวต้านเนี่ยนะครับ ผมว่ารอบเนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นการ break แบบมี pullback มากกว่านะครับ ก็อย่างที่เราคุยไป เมื่อวานนะครับว่าตัวของ sentiment เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เป็น bullish เหมือนกับเมื่อก่อนนะ ตอนนี้เป็น neutral ละ เราก็เลยคิดว่าเวลาการปรับตัวขึ้นเนี่ยทิศทางคือ sideway up แต่มันจะไม่ได้แบบขึ้นแบบ รวดเดียวแบบไม่ค่อยพักเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะมันจะเป็นการขึ้นแล้วก็มีการย่อนะครับ เราก็เลยมองว่า หนึ่งสี่สามแปด เนี่ยโอเคถามว่ามีโอกาสเบรกไหมมีโอกาสเบรกแต่น่าจะเป็นการเบรกแล้วย่อมากกว่านะครับ เรามาดูข้อมูล support อย่างอื่นว่าทำไมถึงถ้าเกิดมันจะเป็นการเบรกเนี่ยจะเป็นการเบรกแล้วมีย่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับขึ้นเนี่ยผมว่าก็คง ก็คงเป็น bearish divergence แหละนะครับ มีโอกาสจะเกิดสูงนะครับ แล้วก็ตัวของ market breadth เราลองมาดูนะครับว่าตอนนี้ หุ้นที่ทำ new high ในรอบ สี่ สัปดาห์เนี่ยมันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่มันเร่งตัวขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ในรอบแรกเนี่ยตอนนั้นมันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่ามันหายไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาถ้ามันปรับตัวขึ้นเนี่ยแล้วเส้นสีฟ้าเนี่ยไม่ได้ทำ higher high เนี่ยมันก็จะไปเป็นการโชว์ว่าเป็น bearish divergence ในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมองว่าถ้าเกิด break เนี่ยมันก็อาจจะ break แบบไปได้ไม่ไกลแล้วก็เป็นการ break แบบ pullback นะครับ ดังนั้นเวลาเราเก็งกำไรเนี่ยเวลาจะเล่น break out เนี่ยก็ต้องพิจารณานิดนึงนะครับว่าตัวที่เราเล่น break เนี่ยมันมันออกจากฐานมาเยอะหรือยังนะครับ ถ้าออกจากฐานมาเยอะแล้วนะครับ ก็คือต้อง break แล้วก็แบบเล่นเร็วๆ แล้วก็หาจังหวะ take profit นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสจะย่อกลับมาสูงนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้หลักๆก็ยังเน้นพวกแนวแนว pullback อะไรอย่างนี้ไปก่อนแหละนะครับ ส่วนพวกแนวเบรกถ้าเกิดชอบเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าไปเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กดีกว่านะเมื่อวานเนี่ยหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยที่เราให้เล่นแนว breakout เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ภาพเซตก็ประมาณนี้นะครับ ภาพมัน sideway up แต่ว่าอย่าอย่า bullish มากไปนะครับ อ่ะอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าอย่าเราไม่อยาก bullish มากไปในตัวของเซตของภาพตลาดนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ future เนี่ยมันไม่ได้จ่อๆที่ high นะครับ เพราะว่าคือถ้าเกิด SET break เนี่ยแล้ว future เนี่ย break ตามอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ภาพมันจะ confirm ได้ง่ายขึ้น แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่าถ้าเกิด SET break เนี่ย future เนี่ยผมว่าทำได้เต็มที่คงแค่ไป test แต่ประมาณช่วง high เดิมนะครับ ดังนั้นการเก็งกำไรของตัว future เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดใคร อาจจะเก็งกำไรช่วงระหว่างชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด มันยังไม่ขึ้นไป test ตรงนี้นะครับแล้วมันไม่ได้เปิดโดดเนี่ยก็อาจจะพอเล่นฝั่ง long ไปได้แล้วก็ไป take แถวด้านบนนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่อยากจะไปเล่นส่วนที่ด้านบนเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันก็คือขึ้นรอขึ้นไป test ก่อนแล้วก็ไปดูการกลับตัวแถวเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ค่อย short ลงมาก็ได้นะครับดังนั้นวันนี้มันกลยุทธ์มันทำได้สองแบบคือ อ่าถ้ายังไม่ถึงไปด้านบนเนี่ยก็อาจจะพอหาจังหวะเปิด long ไปที่ด้านบนได้ หรือถ้าเกิดขึ้นไปชนด้านบนละนะครับเราจะหาจังหวะในการเล่นฝั่ง short ได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็ภาพ future ก็ประมาณนี้นะครับมาที่ตัวของราคาทองคำดีกว่านะครับสำหรับทองคำก็คงไม่ได้มีอะไร comment มากนะครับเนื่องจากแนวโน้มหลักๆก็ยังเป็น sideway up อยู่นะครับมันเบรกสามเหลี่ยมไปแล้วนะครับดังนั้น ขึ้นเลยจุดเบรกมาเยอะแล้วก็ไม่ควรจะไปไล่ตามสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับก็คงต้องรอย่อแหละสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ส่วนตัวของราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก นะครับก็เกิด technical rebound นะครับแต่ก็ระวังแถวเส้นยี่สิบวันนะครับเพราะว่าเส้นยี่สิบวันเนี่ยมันก็เป็นโซนของแนวต้านด้วยนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันคือ low เดิมนะครับเวลามัน rebound กลับมา test ก็ทำหน้าที่เป็นตัวของแนวต้านสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับแนวโน้มเรายังมองเป็น sideway down อยู่นะครับ ส่วนแนวโน้มค่าเงินนะครับค่าเงินบาทก็ เราก็คิดว่าน่าจะมีรอบของการอ่อนค่าระยะสั้นเหมือนเดิมนะครับจาก bullish divergence นะครับไม่ได้มีอะไรใหม่ ส่วนตัวของค่าเงินเยนนะครับก็ยังอยู่ในรอบของการ แข็งค่าอยู่นะครับตอนนี้ก็ทดสอบแนวรับแถวประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่นะครับก็เห็นการต่อสู้กันอยู่นะครับเราจะเห็นว่าตอนลงมา test เนี่ย อาจจะมี hammer นะครับตอนเมื่อวานแต่วันนี้นะครับที่พยายามปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ไป ไปคล้ายๆเป็น shooting star ไปหางด้านบนเนี่ยนะครับในช่วงนี้ผมเลยไม่อยากอ่าน hammer มากเพราะว่ารอบที่แล้วตอนเราอ่าน hammer ไปเราผิดแล้วเราก็ต้อง stop loss ไปนะครับดังนั้นรอบนี้เวลาเป็น hammer เนี่ยผมก็เลยยังไม่ตื่นเต้นมากสำหรับตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับแล้วก็มาที่ค่าเงินยูโรนะครับก็ยูโรก็เมื่อวานก็ถือว่า timing ค่อนข้างดีนะครับที่เราคุยกันไปที่เส้นยี่สิบว่าถ้าเกิดมันผ่านเส้นยี่สิบขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นการปรับตัวขึ้นสำหรับยูโรนะเมื่อวานก็ผ่านเส้นยี่สิบวันก็ปรับตัวขึ้นมานะครับค่อยๆลุ้นไปทีละ step แล้วกันแนวต้านก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แถวนี้นะครับแล้วก็อีกทีก็ หนึ่งจุดสอง แถว หนึ่งจุดหนึ่งสอง สำหรับตัวของยูโรดอลลาร์นะครับ โอเคก็มาที่หุ้นแนะนำนะครับก็วันนี้คงเป็นแนว pullback เป็นหลักเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่เรา คุยไปว่า ครับ อ่ะโทษทีนะเมื่อกี้เสียงมันมันหายไป อ่ะเดี๋ยวเราไปที่หุ้นแนะนำตัวแรกใหม่แล้วกันนะครับก็คือตัวของ PLANB นะครับสำหรับตัวของ PLANB เนี่ยมันมีการเบรกเส้นสองร้อยวันขึ้นมานะครับแล้วก็ pull back ลงมาอันนี้เป็นท่ามาตรฐานที่เราชอบใช้เล่นในช่วงที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าตัวของอ่าพวกตัวของ บ้านปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือพวกตัว พี แอล ไอ เนี่ยก่อนหน้าเนี้ยมันก็เล่นแบบนี้นะครับเนี่ยจะเห็น ว่า พี แอล ไอ ก็คือ เบรกเส้นสองร้อยถอยลงมา test แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับหรือตัวของบ้านปูเนี่ยมันก็เล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับเบรกถอยลงมา test แล้วก็เป็นจุดซื้อนะครับอ่ะตัวของ PLANB เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ถอยลงมาเนี่ยก็เป็นจังหวะในการรับได้สำหรับตัวของ PLANB นะครับเป้าหมายคือ แปดจุดหก แล้วก็ แปดจุดแปด นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปด บาทนะครับ ตัวที่สองคือ SCGP นะครับ SCGP เนี่ยอันนี้เราก็มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวของ การย่อลงมาเนี่ยมันก็ไม่ต่ำกว่าเส้น up trend นะครับแล้ว low มันก็ยกอยู่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังมีโมเมนตัมที่มันเป็นเชิงบวกนะครับเราก็เลยมองว่า SCGP เนี่ยเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับแนวรับคือ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบหกจุดสองห้า เป้าหมายคือ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า แล้วก็ สามสิบ บาทสำหรับ SCGP นะครับ มาที่ตัวของ DOHOME นะครับก็ DOHOME เนี่ยเมื่อวานก็มีคำถามเข้ามานะที่เราบอกว่าถ้ามีทุนอยู่ด้านบนก็ถือไว้ก่อนนะครับเพราะว่า DOHOME เนี่ยเราเห็นการเกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็คิดว่า DOHOME เนี่ยเกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วราคามีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นนะครับเป้าหมายคือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง สิบสอง บาทนะครับแนวรับคือ สิบเอ็ด บาท Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบจุดห้า สำหรับตัวของ DOHOME นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยแล้วกันนะครับ อย่างที่เราเน้นไปว่าถ้าเกิดใครจะเล่นพวกแนว breakout เนี่ยพยายามให้เน้นหุ้นที่มันอยู่นอกเซ็ตร้อยนะครับ เพราะว่าตัวเบรกเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ ก็ตัวแรกคือ INET นะครับ INET เนี่ย pattern คือ invert head and shoulder นะครับ แล้วก็ตัวของเส้น สองร้อย วันเนี่ยก็ break พอดีนะครับ ดังนั้นก็ได้สัญญาณบวกจาก สอง อย่างเลย เราก็มอง INET ขึ้นต่อไปที่ สี่จุดเจ็ดสี่ แล้วก็ สี่จุดแปดหก นะครับ แนวรับคือ สี่จุดหก stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดห้า นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของSRICHAนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pattern การ break out รูปแบบของ symmetrical triangle นะครับ เมื่อวานนี้ symmetrical หลาย ๆ ตัวก็ทำงานได้ดีนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยตัวของ ซี เอ็ม โอ นะที่เราให้ดูไปว่าเป็น symmetrical นะครับ break ก็ปรับตัวขึ้นมาแล้ว นะครับ วันนี้ symmetrical เป็นตัวของSRICHAนะครับ นี่ก็ break ขึ้นมาแล้วนะครับ เป้าหมายคือ หกจุดห้า แล้วก็ หกจุดเก้า แนวรับ หกจุดหนึ่งห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หก บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของ ไอ ทู นะครับ ไอ ทู ยังไม่ break แต่ว่าใกล้มากแล้วนะครับ ขาดแค่ช่องเดียวนะครับ การ break ของ ไอ ทู คือ invert head and shoulder นะครับ แล้วก็เส้น สองร้อย วัน ถ้าเกิดผ่านตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ สองจุดศูนย์แปด เนี่ย ก็จะเป็นทั้งการ break pattern แล้วก็สัญญาณบวกจาก indicator พร้อมกันเลย เป้าหมายคือ สองจุดหนึ่งแปด แล้วก็ สองจุดสามศูนย์ นะครับ แนวรับ สองจุดศูนย์สี่ แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าเจ็ด สำหรับตัวของ ไอ ทู นะครับ โอเคนะครับ ถัดมาก็มาที่ตัวของคำถามนะครับ สำหรับซันนะครับ คือถือมานานนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ เปลี่ยนตัวเล่นไหมนะครับ เอ่อมันไอคำถามมันก็อาจจะตอบยากนิดนึงนะ แต่ผมก็คิดว่าถือก่อนก็ได้นะครับ เพราะตอนเนี้ยเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องไปเลือกอีกแหละว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะครับสำหรับตัวของซันก็ตอบประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ Asian นะครับ ทุน แปดจุดแปดห้า นะครับ ขายก่อนไหมเหมือนจะหลุดนะครับ ก็อาจจะขายก่อนก็ได้นะครับเอเชียนผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เพราะราคามันก็ไม่ได้อยู่ที่แนวรับนะครับ มันห่างจากแนวรับอยู่เยอะเหมือนกัน เพราะแนวรับหลักมันคือเส้น สองร้อย นะครับ อ่ะมาที่ตัว เอส ที เอ นะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้คุยกันไปพอดีนะครับ ว่าจุดที่ เอส ที เอ มันจะเร่งตัวขึ้นเนี่ย มันคือ bull flag นะครับ นี่คือภาพเมื่อวานเลยนะครับ ที่เราให้ดูไปว่า ถ้า break break bull flag มาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นการเร่งตัวนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่า ช่วงเช้าคือ break เลยนะครับเนี่ย break bull flag bull flag ขึ้นมา ราคาก็เร่งตัวขึ้นมา ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมมองว่าก็อาจจะพอไปต่อได้นะครับ แต่ว่าการไปต่อเนี่ยมันก็อาจจะไปติดแถวๆใกล้ๆตรง high เดิมนะครับ ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม สำหรับตัว เอส ที เอ นะครับ มันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์เราแหละนะครับ ว่าเราเล่นแบบเล่นสั้นหรือเล่นเล่นกลางยาวนะครับ ถ้าเล่นกลางยาวเนี่ย break bull flag มันก็พอถือต่อได้ แต่ถ้าเกิดเล่นสั้นเนี่ยเวลามันเห็นการดีดขึ้นมาแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะขายได้เหมือนกันนะครับ มันขึ้นกับกลยุทธ์เราแล้วแหละว่าเราเล่นสั้นหรือเล่นกลางยาวนะครับ แต่ภาพรวมก็มีสัญญาณบวกละ ส่วน ที ยู นะครับนี่เร็วๆได้เลยเพราะว่า key หลักคือเส้น สองร้อย วัน ถ้ายืนเส้น สองร้อย วันได้ก็เป็นการ ขึ้นต่อนะครับส่วนตัวของ Singer นะครับก็เบรกเส้น สองร้อย วันขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ชนแนวต้าน สิบสอง นะครับอีกทีก็ สิบสาม ผมคิดว่าไล่ตรงนี้ก็ช้าไปนะครับเพราะจุดเบรกมันคือเส้น สองร้อย นะครับเพราะนั้น Singer ก็ไม่เหมาะกับการไปไล่ตามนะครับ ส่วน Country Group Holding นะครับแนวโน้มยังมีโอกาสจะไปต่ออยู่นะครับถ้ายืนเส้น สองร้อย ได้แล้วก็ Golden Cross ถ้ามันเกิดขึ้นก็ไปต่อนะครับ ส่วนตัวของ บี เอ นะครับอันนี้ บี เอ ผมคิดว่าไม่ควรจะไปไล่ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า บี เอ เนี่ยเป็นการทำ higher high ที่เป็น bearish divergence นะครับผมเลยคิดว่ามีโอกาสจะย่อมากกว่าถ้าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยในการเล่นคือเส้น ยี่สิบ วันสำหรับตัวของ บี เอ นะครับ ตัวส่วนตัว ซี พี Extra นะครับตัวนี้เป็น sideway up นะครับจะเห็นว่าย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับดังนั้นถ้าไม่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ วันเนี่ยก็ยังเป็นการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นอยู่สำหรับ ซี พี Extra นะครับ DOHOME ก็ตั้งขายรอได้นะครับตามโซนแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับ มาที่ตัวของ เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม ที ดับเบิลยู ก็ เอ่อเร่งตัวขึ้นมานะครับอันนี้ผมขอให้ไว้สองแบบแล้วกันคือถ้าเกิดช่วงนี้ใคร bullish หุ้นขนาดเล็กเนี่ยเวลาเล่นเราก็ต้องหาจุด break out นะครับถ้าเกิดผ่าน หนึ่งจุด ห้าสอง เนี่ยก็เป็นลักษณะของการแบบ follow buy ได้นะครับเป้าหมายคือ หนึ่งจุดหกห้า แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นแบบ play safe นะครับเราก็ต้องรอการย่อให้มันใกล้ๆตรงเส้น ยี่สิบ นะครับก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแหละนะครับเรื่องของการเล่นเบรกกับเล่นแบบ pull back เล่นแบบ pull back ได้ทุนดีกว่าแต่ข้อเสียคืออาจจะพลาดโอกาสนะครับแต่เล่นแบบ break out เนี่ยเราก็ต้องไปเจอข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเบรกแล้วมันไปไม่จริงเป็น false break เนี่ยเราก็จะขาดทุนได้นะครับดังนั้นต้องเลือกเอาว่าเราเป็นเป็นแนวแบบไหนนะครับคนที่เล่นแบบแนว break out เนี่ยมันต้องเป็นคนที่ว่า cut loss แล้วไม่รู้สึกอะไรมากนะครับแต่ถ้าคนที่เล่นแบบแนวแนว pull back เนี่ยจะรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบ cut loss บ่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเห็นราคาวิ่งไปเนี่ยเราก็ต้องทนได้ว่าถ้าเกิดไม่ pull back มาเราก็ต้องไม่เสียดายที่มันพลาดโอกาสนะครับ มาที่ตัวของ บี แอล เอ นะครับสำหรับ บี แอล เอ ก็ เป็นการปรับตัวขึ้นนะครับแต่ผมก็มองว่า บี แอล เอ เนี่ยจังหวะจะเร่งขึ้นแรงๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากเห็นการเกิด Golden Cross ขึ้นมาก่อนมากกว่านะครับอันนี้ปรับตัวขึ้นผมอาจจะยังขึ้นไม่ไกลแล้วก็อาจจะแบบพยายามถอยๆมาตั้งฐานสำหรับตัวของ บี แอล เอ นะครับ ส่วน บี บี แอล นะครับควรขายไหมทุน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ผมว่าขายก่อนก็ได้นะครับเพราะราคาเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันค่อนข้างจะ overbought นะครับคือกลุ่มแบงค์เนี่ยผมว่าเวลามัน overbought เนี่ยมันมันมักจะชอบย่อนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ย overbought มันก็มันก็มีจังหวะย่อลงมานะครับเนี่ยจะเห็นว่า overbought เยอะๆเนี่ยมีโอกาสจะย่อลงมามากกว่าสำหรับ บี บี แอล นะครับก็มองว่าควรจะขายมากกว่านะครับ อ่าถัดมาเป็นตัวของ คอมเซเว่น นะ คอมเซเว่น เนี่ยราคาก็ลอยไปนาน ตอนนี้ลงมาที่เส้น ยี่สิบ ละ ก็เริ่มเป็นจังหวะในการรับได้บ้างละสำหรับ คอมเซเว่น นะครับ ถ้า Play Safe ก็ทยอยทยอยรับก็ได้นะครับ ก็เส้น ยี่สิบ ก็รับส่วนหนึ่งไปก่อนนะครับ คือเวลามันขึ้นมาเยอะๆเนี่ย เวลามัน pull back มาเนี่ย คือมันจะประเมินยากมันจะเป็น pull back แบบตื้นหรือ pull back แบบลึกนะครับ คือถ้าเกิดเราไม่ชัวร์เนี่ย ก็ใช้กลยุทธ์ประมาณว่าทยอยรับแล้วกันนะครับ ส่วน เจ เอ็ม ที ก็เหมือนเดิมนะครับ เส้น up trend เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็เส้นตัวของ เส้น สองร้อย เป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านคงแถวประมาณใกล้ๆ ยี่สิบ เหมือนเดิม ส่วนแนวรับก็ประมาณ สิบแปดจุดสาม สำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับ ส่วน สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับ ก็มุมมองก็เป็นขึ้นแหละนะครับ เราเคยให้ดู pattern ไปแล้วสำหรับตัว สาม บี บี เอฟ ตั้งแต่โซนด้านล่างเนี่ยที่มันเป็น อันนี้มันเป็น descending นะครับ break ปุ๊บก็เป็นบวก ยืนเส้น สองร้อย วันปุ๊บก็เป็นบวกนะครับ ย่อลงมาไม่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันปุ๊บก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ โซนแนวรับคือ หก บาท แนวต้านคือ หกจุดห้า สำหรับ สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับ เอส ที เอ คุยไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาคุย เอส เอส พี บ้างนะครับ เอส เอส พี เนี่ยเริ่มดีละนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยที่เราคุยไปเนี่ยมันยังไม่ดีเพราะว่าการกลับตัวเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดนะครับ อ่าตอนเมื่อวานที่เราคุยไปเนี่ยเราไม่เห็นแท่งล่าสุดถูกไหมครับ เราเห็นแท่งนี้ เราจะเห็นว่ามันพยายามจะกลับมายืน หก บาท มันยืนไม่ได้ อย่างนี้คือยังไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับยืน หก บาทได้แล้วนะครับ แล้วก็เส้น downtrend เนี่ยนะครับ เส้น downtrend เนี่ยก็จ่อๆเบรก ดังนั้น เอส เอส พี เนี่ยถ้าเบรกเส้น downtrend เนี่ยนี่ก็เป็นจังหวะในการเล่นได้ละนะครับ เล่นแบบแนว breakout แล้วกันสำหรับ เอส เอส พี แนวต้าน หกจุดสี่ แล้วก็ หกจุดหก สำหรับ เอส เอส พี นะครับ อี เอ นะครับ อี เอ ผมว่าคอมเมนต์ได้แค่คร่าวๆนะครับ ก็อย่างรอบล่าสุดที่เราคอมเมนต์คร่าวๆ คือถ้าเกิดมันถอยมาไม่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ นะครับ มันก็เป็นมันก็ขึ้นยังขึ้นต่อได้ เพราะเส้น ยี่สิบ มันมี slope เป็นบวก ยืนไม่หลุดมันก็เป็น sideway up นะครับ ถามว่าตรงนี้มัน overbought หรือยังก็ overbought แล้วแหละนะครับ คือถ้าจะไปรับเนี่ยผมว่ามันก็ไม่รู้จะไปรับจุดไหนละนะครับ เพราะว่ารอบล่าสุดมันเส้น ยี่สิบ ตรงนี้มันก็ห่างเส้น ยี่สิบ ขึ้นมาเยอะละนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเราจะหาจังหวะเล่น อี เอ จริงๆควรต้องไปดูพวกกราฟราย หกสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ หกสิบ นาทีก็ยิ่ง overbought หนักเข้าไปใหญ่นะครับ ดังนั้นก็คงได้แค่รอก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ อี เอ นะครับ ส่วนตัวของ Jazz นะครับ Jazz เนี่ยอยู่แถวเส้น สองร้อย มันกำลังพยายามแบบสะสมกำลังอยู่นะครับ พยายามสะสมกำลังอยู่ แต่การสะสมกำลังของ Jazz เนี่ยผมยังไม่เห็น pattern นะครับ คือช่วงเนี้ยเวลาหุ้นมัน sideway เนี่ย ถ้ามันเป็น pattern เนี่ยเราจะชอบมากกว่านะ แต่ตอนนี้ Jazz ไม่มี pattern ผมว่าก็ wait and see แล้วกันนะครับ รอดูไปก่อนเลยสำหรับตัวของ Jazz นะครับ ส่วนตัวของติดล้อนะครับ ติดล้อก็ sideway up นะครับ อย่างรอบล่าสุดเนี่ย จังหวะที่เราคุยไปล่าสุดคือตรงนี้นะครับ ที่มันถอยมาที่เส้น up trend แล้วมี candle hammer เนี่ยตรงนี้เป็นสัญญาณซื้อนะครับนี่ก็ปรับตัวขึ้น แต่เวลาขึ้นไปเริ่มทำ higher high แล้วเนี่ยนะครับสิบเก้า นิดๆหรือแถวเส้น สองร้อย เนี่ยก็จะเป็นจังหวะขายละสำหรับตัวของติดล้อนะครับก็ต้องแบบขายเล่นเป็นรอบๆสำหรับติดล้อนะครับส่วน บี ซี พี นะครับ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า ลองนั้นผมว่าลึกไปนะครับคือถ้าเราจะเล่นเนี่ยผมว่าถ้าไปเล่นตรง สามสิบห้า เนี่ยมันแปลว่า sideway up มันเสียละถ้าเกิดจะเล่นผมว่าต้องเล่นตรงเส้นเส้น ยี่สิบ นี้ไปเลยนะครับถ้าเล่นคือเล่นเล่นแถวนี้เลย แล้วก็เป้าหมายคือการปิด gap ที่ สามสิบแปดจุดสองห้า นะครับสำหรับตัวของ บี ซี พี นะถ้าเล่นก็ต้องเล่นตรงนี้นะครับ ส่วน Singhotel นะผมนี่ก็ขึ้นมาแรงเหมือนกันนะครับจากโซนต่ำตอนนี้ก็ ตอนที่มันขึ้นเนี่ย pattern มันก็คือ pattern คลาสสิกแหละนะครับที่เราบอกว่าช่วงเนี้ยคิดอะไรไม่ออกเนี่ยนั่งหา inverted head and shoulder ไปเถอะนะครับก็เป็น pattern หลักที่ทำให้หุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นหลาย ๆ ตัวเลยนะครับอย่าง Singhotel เนี่ย break inverted head and shoulder แถวนี้นะครับตอนนี้มาที่เส้น สองร้อย แต่ผมว่าเร็วไปนิดนึงแถวเส้น สองร้อย เนี่ยน่าจะแกว่ง sideway ก่อนนะครับสำหรับตัวของ Singhotel ส่วนตัวของกันกุลนะครับเมื่อวานเนี่ยเร่งตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างแรงนะครับก็ถือว่าเร็วกว่าที่เราประเมินไว้นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าลงมาแตะ แถวเส้น สองร้อยเนี่ยจะมีการแกว่งแบบสะสมกำลังก่อน แต่เมื่อวานเนี่ยเร่งตัวขึ้นไปแรงเลยนะครับแต่ก็คงไม่แนะนำในการไปไล่เหมือนกันนะครับเพราะว่า gap ตรงเนี้ยผมก็ยังไม่ชัวร์มันจะเป็น break away หรือเปล่านะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าให้ดีเนี่ยก็ wait and see ไปก่อนนะครับเพราะต้องรอดูว่า gap ตรงเนี้ยมันจะถอยลงมาปิดไหมนะครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ถือต่อไปก่อนก็ได้นะครับ มาที่ตัวของ BEM นะครับสำหรับ BEM ก็ตอนนี้รอ Golden Cross นะครับเส้น ยี่สิบ ตัดเส้น สองร้อย เมื่อไหร่ก็น่าจะมีรอบของการปรับตัวขึ้นนะครับ เปิดแป๊บเดียวเวลาเราหมดละมา สอง ตัวสุดท้ายแล้วกันเป็น เอส วาย เอ็ม ซี นะครับ เอส วาย เอ็ม ซี เนี่ยเราเห็นว่าตอนมันพยายามจะเบรกเส้น สองร้อยเนี่ยเป็นการเบรกแบบเปิด gap นะครับแล้วสุดท้ายก็ถอยมาปิด gap นะครับก็แปลว่าราคาเนี่ยมันต้องให้เวลาในการทำฐานก่อนนะครับแนวรับ เจ็ดจุดห้า นะครับแนวต้านประมาณ แปดจุดศูนย์ห้า สำหรับ เอส วาย เอ็ม ซี นะครับเราปิดท้ายด้วย ซี เอช จี แล้วกันนะครับสำหรับ ซี เอช จี ก็ Sideway up แหละนะครับก็คือกลยุทธ์ในช่วงหลังๆของเราเนี่ย ตัวไหนย่อมาแถวเส้น ยี่สิบ เนี่ยเราก็จะแนะนำซื้อนะครับแต่เวลาขึ้นมาเนี่ยทำ high high ได้แล้วนะครับก็เริ่มเป็นจังหวะขายนะครับ สองจุดเจ็ดหก เนี่ยหรือ สองจุดแปดสี่ เนี่ยก็เป็นจังหวะขายมากกว่าที่จะเป็น จังหวะซื้อนะครับก็โดยสรุปนะครับคือวันนี้เราอาจจะไม่ได้ bullish มากไม่ต้องเล่นเป็นแนว break out เยอะมากในในหุ้นใหญ่แต่หุ้นกลางหุ้นเล็กที่มี pattern เนี่ยเล่นแบบ break out ได้นะครับส่วนตัวที่เราเคยแนะนำเล่นแบบ pull back มาเนี่ยแล้วตัวไหนมันเริ่มแบบทำ higher high แล้วเนี่ยนะครับก็แบ่ง take profit บ้างนะครับแล้วถ้าเกิดตัวไหนแบบราคาเนี่ยเริ่มทำ higher high ไปแล้วแล้วมันห่างเส้น ยี่สิบ ไปเยอะเราก็อาจจะต้องรอจังหวะให้มันแบบย่อก่อนแล้วก็ค่อยเล่นนะครับก็เล่นแบบ conservative แล้วกันในในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้จะเป็นคุณปีนะครับช่วงบ่ายโมงครึ่งในรายการ Chart Perspective นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ